สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ FC ค่ะ คลิปนี้มาดูผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่ผัดคันจองลงไปผัดเลยค่ะ ปึ๊บ ใส่ผักคันจองมาเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ FC ค่ะ ปึ๊บ น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ พริกสดค่ะ FC ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดเลยค่ะทีนี้ผัดเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะใช้ไฟแรงๆเลยนะคะ FC ค่ะ ใช้ไฟแรงๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ หลังบ้านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ ปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ใส่แคบหมูไปเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่แคบหมูไปเลย เดี๋ยวคุณพันตักใส่ถาดให้ FC ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะผัดผักคันจองแคบหมูแซ่บแซ่บอร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพบกับภูมิพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ